ในสังคมปัจจุบันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือที่เราเรียกกันว่าเหล้ากลายเป็นส่วนหนึ่งในหลายๆวัฒนธรรมตั้งแต่การเฉลิมฉลองความบันเทิงไปจนถึงการสังสรรค์ระหว่างเพื่อนฝูงการดื่มเหล้ามีผลกระทบต่อร่างกายและสังคมอย่างไรบ้าง เหล้าเมื่อดื่มเข้าไปจะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายเราเริ่มจากกระบวนการทำงานของสมองเหล้าจะกดการทำงานของระบบประสาททำให้การตัดสินใจการตอบสนองและการควบคุมอารมณ์ลดลง การดื่มเหล้ายังเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน เนื่องจากการดื่มเหล้าทำให้การตอบสนองของร่างกายช้าลงและการมองเห็นบิดเบือนไปจากปกติเหล้ายังส่งผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของเราการดื่มเหล้าเป็นประจำสามารถทำลายตับซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ต้องกรองพิษในร่างกายผลลัพธ์คือเกิดโรคตับแข็งโรคตับอักเสบนอกจากนี้การดื่มเหล้ายังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดความดันโลหิตสูงรวมถึงโรคมะเร็งหลากหลายชนิดเช่นมะเร็งช่องปากมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้ผลกระทบของเหล้าไม่ได้จำกัดอยู่ที่ตัวผู้ดื่มเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อครอบครัวและสังคมโดยรวมผู้ที่ต่อ ดิดสุรามักประสบปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวมีความรุนแรงในบ้านหรือส่งผลต่อการทำงานและปัญหาทางการเงิน จึงไม่น่าแปลกใจที่หลายประเทศมีกฎหมายควบคุมการดื่มเหล้าอย่างเข้มงวดพิษสุราหรือโรคพิษสุราเรื้อรังคือภาวะที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำและในปริมาณมากจนร่างกายติดและควบคุมการดื่มไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายจิตใจและชีวิตประจำวันอย่างรุนแรง อาการของโรคพิษสุราทำให้อยากดื่มตลอดเวลาคุมตัวเองไม่ได้แม้จะพยายามเลิกก็ตามดื่ม ในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆมีอาการถอนเมื่อหยุดดื่ม เช่นมือสั่นเหงื่อออกคลื่นไส้ อาเจียน และเลยหน้าที่ทั้งในเรื่องการงานครอบครัวและสังคม ปัญหาสุขภาพตับอักเสบตับแข็งโรคหัวใจความดันโลหิตสูงมะเร็งการเลี่ยงการดื่มเหล้าเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยปกป้องสุขภาพและความปลอดภัยของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพลองนึกถึงสถานการณ์ต่อไปนี้เมื่อคุณไปงานสังสรรค์กับเพื่อนไม่จำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถสนุกได้ลองเปลี่ยนมาเลือกเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์เช่นน้ำผลไม้หรือโซดานอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วยังช่วยให้คุณมีสติและความปลอดภัยมากขึ้น หากคุณดื่มแล้วหลีกเลี่ยงการขับรถแทนที่จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุใช้บริการขนส่งสาธารณะหรือเรียกแท็กซี่จะเป็นต่อ หัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าเลือกสร้างสุขภาพที่ดีด้วยการเลี่ยงแอลกอฮอล์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สิ่งนี้จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆและทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพการดื่มเหล้าให้โทษทั้งต่อตัวเราและสังคมรอบข้างแม้บางครั้งการดื่มเหล้าอาจดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาในหลายโอกาส แต่การเข้าใจถึงผลกระทบและการเลือกวิถีชีวิตที่ไม่พึ่งพาแอลกอฮอล์จะช่วยสร้างสุขภาพที่ดีและชีวิตที่มีความหมายมากยิ่งขึ้น